สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวท้องตกใจเผลอแป๊บเดียวแท็กซี่พาเข้าซอยเปลี่ยวรีบกรีดร้องทันทีทำเอาในโลกโซเชียลเวียดนามต่างพูดถึงอย่างมากเมื่อมีการแชร์คลิปวิดีโออย่างหนักของหญิงสาวรายหนึ่งที่ได้เผยประสบการณ์ขึ้นแท็กซี่สุดน่าอายเพราะเธอดันเผลอหลับไปขณะเดินทางและเมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็ต้องตกใจอย่างแรงพบว่าถนนรอบๆเป็นเส้นทางรกร้างยังไม่ถูกราดยางด้วยซ้ำอีกทั้งยังดูเงียบเหมือนไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยด้วยความสงสัยว่าโชเฟอร์แท็กซี่มีเจตนาไม่ดีต่อเธอผู้โดยสารหญิงจึงกรีดร้องตะโกนถามทันทีว่าจะไปทางไหนทำไมไปทางนี้เธอมีท่าทีร้อนรนและตื่นตระหนกต่อสถานการณ์อย่างมากจากนั้นก็พูดขอร้องคนขับอย่างรัวเร็วอีกครั้งว่าพี่หนูขอร้องหนูท้องอยู่อย่าทำอะไรหนูเลยพี่แต่แล้วโชเฟอร์แท็กซี่ชายต้องตะโกนสวนขึ้นมาเพื่อให้ผู้โดยสารหญิงสงบสติอารมณ์ลงก่อนอธิบายความจริงที่เกิดขึ้นอย่างใจเย็นปรากฏว่าคนขับแท็กซี่เพียงใช้เส้นทางลัดในระยะสั้นๆเท่านั้นแต่เพราะว่าเห็นว่าผู้โดยสารนอนหลับอยู่จึงไม่ได้แจ้งเธอให้รู้อย่างไรก็ตามทันทีที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงโซเชียลซึ่งก็ได้รับความสนใจจากสังคมออนไลน์ทันทีชาวเน็ตหลายคนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะกับสถานการณ์ที่ตลกขบขันนี้แต่ก็ยังเห็นใจผู้โดยสารหญิงคนดังกล่าวเนื่องจากเธอกำลังตั้งครรภ์จึงเข้าใจได้ว่าเธอคงมีอารมณ์อ่อนไหวมากกว่าปกติขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ